สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนั่งอยู่หน้าคอมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดีนะคะ เลยมาสรุปว่าคลิปเนี้ยจะทำคลิปมาเพื่อขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามช่องลำยองStoryนะคะ วันนี้ก็ครบ หนึ่ง ปีเต็มๆแล้ว ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบสอง Subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับกำลังใจดีๆ แล้วก็คนที่เข้ามาคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ตลอดเลยขอบคุณมากค่ะ ตอนแรกทำคลิปวิดีโอมานะคะ ก็คิดว่าจะไม่มีคนเข้ามาดู แต่พอเวลาผ่านไปนะคะ มีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ แล้วก็ได้รู้จักคนใหม่ๆด้วยจากทางช่อง YouTube นะ ฝ้ายคิดว่าตอนนั้นนะคะ ถ้าไม่ตกงานก็คงจะไม่มีโอกาสได้ทำ YouTube เลยคิดว่าถ้าเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆกำลังสิ้นหวังท้อแท้หรือว่าตกงานอยู่ คุณมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ หวังว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีของพวกคุณ ขอให้คุณมีความสุข มีเงินทอง ร่ำรวย แล้วก็มีชีวิตที่ดี มีความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะ ยังไงฝ้ายขออวยพรให้ทุกๆคนด้วย มีความรัก ความสุข และก็ความสมหวังค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่คิดว่ากำลังจะมาเริ่มทำ YouTube มันช้าไปไหม มันไม่ช้านะคะ ถ้าใครที่อยากให้ฝ้ายไปกดติดตามเนี่ย ก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลย หรือว่าส่งหัวใจสักดวงสองดวงมาให้ก็ได้นะคะ ฝ้ายจะได้รู้ว่าใครเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้บ้างนะ กดติดตามทุกคนเลยเชื่อไหม หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบสอง Subscribe เนี่ย ฝ้ายคิดว่าฝ้ายกดติดตามคนไปประมาณ สามสี่ หมื่นคนแล้วอะเพราะว่าคนที่ทำ YouTube อะใครๆก็อยากให้คนอื่นเข้าไปดู แล้วก็มีความตั้งใจจริงนะ บางทีตัวฝ้ายเองเนี่ย ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกเลยว่าจะทำเรื่องอะไร ก็พยายามพยายามจะทำ พอมีคนเข้ามาดูก็ขอบคุณมากค่ะ ยังไงหวังว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ทุกคนสมหวังแล้วก็มีความสุขนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องลำยองStory ขอบคุณมากค่ะ